เอาละครับกลับเข้าสู่รายการปากท้องคนไทยนะครับมาคุยกันต่อเรื่องของเงิน Digital Wallet เฟสสอง หนึ่งหมื่น บาทนะที่เขาบอกว่าอาจจะแจกเงินสด หนึ่งหมื่น บาทเลย
ปลายปี อา
ใช่ต้องถามอาจารย์ว่ามันจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้อีกระลอกหนึ่งจริงๆหรือเปล่าตลาดทุนจะเป็นยังไงสำหรับถ้าเกิดมีโครงการนี้เกิดขึ้นจริงๆขึ้นมาตอนนี้เขากำลังรอสรุปนะ
ค่ะ ใช
แต่คาดว่าในช่วง
่
ครับ
สิ้นปีครับ
ก็ต้องบอกว่าจริงๆ ไม่รู้ว่าตอนนี้มีกี่เฟสกันแน่นะฮะ <laughs> เพราะว่าจากเดิมที่เราเห็นวงเงินใหญ่ๆ ประมาณ ห้าแสนล้านนะครับ พอมาถึงตอนนี้มันมีการ split ออกมาเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าตกลงเอ๊ะมันมีเฟสสองหรือเดี๋ยวจะเฟสสามหรือเปล่านะครับ
อืม
ทีนี้ถ้าเราลองมาดูจากแค่ข้อมูลที่เขาบอกมาเบื้องต้นก่อนก็คือว่าเอ๊ะรอบนี้เนี่ยอาจจะเป็นกลุ่มอายุ หกสิบ ขึ้นไป หรืออาจจะ
อ่า
ห้าสิบ ก็ได้นะจริงๆท่านพูดไว้แบบนี้นะครับ ก็แปลว่าถ้าเราลองใช้สถิติว่าเอ๊ะประชาชนไทยที่มีอายุ ห้าสิบ ขึ้นไปเนี่ยทั้งหมดมีประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ล้านคนนะครับ ก็แปลว่า สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านนะถ้าเราตีกลมๆนะครับ
อืม
ทีนี้เราแจกไปเฟสแรกแล้วเนี่ยพวกกลุ่มเปราะบาง ซึ่งจริงๆมันก็ทับซ้อนกับกลุ่มนี้แหละนะครับ บางท่านก็สูงอายุแล้วเนี่ย
อืม
อันนั้นประมาณสักแสนสี่แสนห้า เพราะฉะนั้นก็แปลว่าเราจะเหลือเงินในเฟสนี้ถ้าเกิดสมมุติจะแจกเฉพาะกลุ่มนี้จริงๆเนี่ยก็น่าจะประมาณสัก เจ็ดถึงแปดหมื่น ล้านบาทนะครับ ก็แปลว่าถ้า เจ็ดถึงแปดหมื่น ล้านบาทในเฟสที่สองแล้วทำในสิ้นปีนี้แล้วทำเป็นเงินสดเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ที่จะทันนะครับ
อืม
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมีความเป็นไปได้ที่มันอาจจะมีเฟสสาม <laughs> หรือเป็นเฟสที่มันเป็นเฟสที่เป็น Digital Wallet จริงๆเลยเนี่ยนะครับประมาณสักมีนาคมปีหน้านะครับอันนี้ฟังตอนการหาเสียงที่อุดรธานีนะคุณทักษิณพูดถึงอยู่พอดีก็เลยเราก็ตีต่างว่าเอ๊ะน่าจะคิดตรงกันนะครับถ้าสมมุติว่าเป็นแบบนั้นเนี่ยก็แสดงว่าเฟสสามเนี่ยถ้ามีมันก็คงจะไปปีหน้าเลยดังนั้นถ้าเอาเฉพาะปีนี้ครับถ้าจะมีให้ทันในช่วงปลายปีก็ตัวเม็ดเงินคงจะไม่ได้เยอะมากแล้วนะครับแค่ครึ่งเดียวของที่แจกไปแล้วถามว่าผลดีมีไหมก็ต้องบอกว่ามีนะครับ
ครับ อ่าฮะ อ่า ครับ อืม
เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันมีผลอยู่สองเรื่องนะครับอันที่หนึ่งก็คือต้องบอกว่าในเรื่องของตัวหนี้เนี่ยกลายเป็นว่ามันเซอร์ไพรส์ครับว่า
ครับ
ในเรื่องภาระหนี้ต่างๆเนี่ยมันดูดีขึ้นเพราะว่าหลายคนถ้าเป็นแต่ก่อนนะเนี่ยถ้าเป็น Digital Wallet pure จริงๆเลยเนี่ยคือเขาบังคับว่าต้องใช้เพื่อการบริโภคนะครับแต่พอแจกเป็นเงินเนี่ยในกลุ่มของคนที่มีความเปราะบางหลายคนก็เอาไปใช้หนี้นะครับ
อืม
ก็เลยกลายเป็นว่าคุณภาพหนี้ดีขึ้นนะครับเราเห็นตัวเลขของกลุ่ม Finance หลายๆตัวเนี่ยมีสัญญาณที่มันดีขึ้นในเรื่องของตัวหนี้เสียนะครับอันที่สองคือในเรื่องของตัวการบริโภค
ครับ
แน่นอนว่ากำลังซื้อหรือว่าการบริโภคที่มันดีขึ้นเนี่ยมันคงเป็นตัวที่เข้ามาช่วยในระดับหนึ่งนะครับในกลุ่มนี้ก็ต้องบอกว่าช่วยก็หลักจะเป็นพวกหุ้นในกลุ่มเกี่ยวกับการบริโภคนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกของทางด้านพวกค้าปลีกนะครับอันนี้คงน่าจะเป็นกลุ่มหลักเลยที่ที่ค่อนข้างที่จะได้ประโยชน์นะครับดังนั้นผมคิดว่าในส่วนนี้น่าจะช่วยตลาดในระดับหนึ่งครับถึงแม้จะไม่ได้เยอะมากแต่ว่าไม่ไม่ต้องซีเรียสเพราะว่าจริงๆปลายปีเนี่ยมันมักเป็นช่วงที่ดีของ
อ่า
เศรษฐกิจแล้วก็ตลาดหุ้นอยู่แล้วนะครับ
ช่วงท่องเที่ยวใช้
ครับ
นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าอันที่หนึ่งเนี่ยถ้าใครทำเกษตรนะครับนะรายการเราก็มีสินค้าเกษตรด้วยนะครับต้องบอกว่าก็จะเห็นว่าข้าวโดยเฉพาะข้าวนาปีซึ่งเป็นสินค้าหลักเนี่ยก็เกี่ยวกับเดือนสิบเอ็ด
เงิน
เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าพอถึงธันวาคมปุ๊บมันเป็นช่วงที่ทุกคนเริ่มมีเงินในมือแล้ว
อืม
การจับจ่ายต่างๆก็จะมานะครับอันที่สองก็คือไม่ใช่แค่เรื่องของพวกสินค้าเกษตรอย่างเดียวนะครับ
ครับ
ในส่วนที่สองก็คือพวกของปัจจัยทางด้านฤดูกาลอย่างเช่นการท่องเที่ยวนะครับเราก็จะเห็นว่าเอ๊ะปกติท่องเที่ยวเนี่ยนักท่องเที่ยวต่างชาติจะมาไทยเยอะมากเลยนะครับโดยเฉพาะพวกของทางด้านยุโรปตะวันออกรัสเซียพวกนี้เนี่ยเขาจะหนาวมากๆติดลบเลยในบ้านเขาเนี่ยดังนั้นหลายคนเลยจะมาอยู่เมืองไทยเนี่ยสองสามเดือนเลยนะครับมาตั้งแต่พฤศจิปลายพฤศจิเนี่ย
ครับ อืม
กลับประมาณสักกุมภามีนานะครับก็เลยกลายเป็นว่านี่จะเป็นช่วง high season ของการท่องเที่ยวเราเหมือนกันซึ่งก็จะดีภาคบริการนะครับ
อืม
ขณะเดียวกันหลายๆมาตรการภาครัฐครับไม่ว่าจะเป็น Digital Wallet ที่เราเห็นนะครับหรือว่าบางเรื่องนี้มันยังคาราคาซังอยู่เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอย่างเช่นการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนะครับหรือมาตรการที่จะสนับสนุนปัจจัยอื่นๆนะการท่องเที่ยวนะในภพระยะสั้นเนี่ยผมคิดว่าหลายตัวก็เลยทำให้เราค่อนข้างสบายใจได้ว่าไตรมาสสี่ปีนี้ไม่น่าต้องกังวลนะครับตัวเลขโดยรวมเนี่ยน่าจะออกมาค่อนข้างจะดีนะครับ
อา น่าจะดี อือฮึ
ในระยะกลางๆกว่านี้เนี่ยก็ถือว่ามันมีหลายปัจจัยที่มันกลายเป็นว่ามันอาจจะเป็นวัฏจักรรอบใหม่ของการลงทุนในประเทศไทยนะอย่างเช่นอะไรบ้างอันที่หนึ่งก็คือเอ่อมีโครงการความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับจีนนะครับ
ครับ
ที่ตอนนี้เราก็จะเห็นว่ามันกลายเป็นว่าถ้าใครไปสังเกตในหุ้นในกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมปรับตัวขึ้นมาเยอะนะครับเพราะว่า
อืม
เราจะเห็นเลยว่าพอสหรัฐกับจีนมีปัญหาแล้วตอนนี้พอคุณทรัมป์มาเป็นประธานาธิบดีคนก็มองไปข้างหน้าแล้วว่าเอ๊ะมันอาจจะมีเรื่องของการเก็บภาษี
อืม
มันอาจจะมีหลายๆมาตรการกลายเป็นว่าคนย้ายฐานการผลิตมาไทยมาเวียดนามมามาเลเซียมาประเทศแถวนี้มากขึ้นนะก็ดีกับตัวกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมนะครับอันที่สองก็คือเราก็จะเห็นแล้วว่าเอ๊ะ Entertainment Complex นะครับบางคนก็จะอาจจะบอกว่าพนันถูกกฎหมายแต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าไม่ไม่ใช่แค่เรื่องพนันอย่างเดียวไม่ใช่คาสิโนอย่างเดียวนะครับแต่ว่าในส่วนของทางด้านสวนน้ำโรงแรมการพัฒนาพวกอสังหาริมทรัพย์นะครับหรือว่าการจะทำพวกโรงเรียนนานาชาติการทำการดูแลที่เป็นพวก
เออ
wellness center ต่างๆเนี่ยมันจะครอบคลุมอยู่ในพื้นที่ entertainment complex ทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นถ้ามีการลงทุนแบบนี้มันก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ดีครับเพราะว่าบ้านเราเนี่ยปกติแล้วเวลาท่องเที่ยวเนี่ยเราต้องบอกว่าเราเป็นคนที่เหมือนขายบุญเก่าคือเรามีทรัพยากรการท่องเที่ยวเนี่ยแต่เราก็คือเที่ยวธรรมชาติอย่างเดียวครับแต่ถ้าเราเคยเห็นว่าต่างประเทศเนี่ยมันมีลักษณะของการแหล่งท่องเที่ยวที่เป็น
ครับ อืม
คนสร้างขึ้นมาหรือเป็น
ต้องสร้างขึ้นมา
ใช
man-made นะครับ
่
อืม
อย่างเช่นเราไปประเทศแถวเพื่อนบ้านเอ๊ะเขามีมือใหญ่ๆเขามีทางเดินที่เป็น
อ่าเวียดนามอืม
แก้วนะครับหรือว่าเขาเป็นอะไรที่มันเป็นคนสร้างขึ้นมาเป็นหอเป็นอะไรเนี่ย
ดูเป็นแลนด์มาร์กอะค่ะ
มันก็จะเป็นทั้งแลนด์มาร์คเป็นดึงนักท่องเที่ยวด้วยแล้วก็มันก็เป็น แหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเรามี
อือฮึ
Entertainment Complex เนี่ยก็น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยในเรื่องตัวภาพของการท่องเที่ยวและขณะเดียวกันแน่นอนครับลงทุนเยอะพวกนี้เนี่ยในเรื่องของตัวภาคของรับเหมาก่อสร้างวัสดุก่อสร้างต่างๆเนี่ยแรงงานการจ้างงานก็น่าที่จะดีตามไปด้วยนะครับดังนั้นก็ต้องบอกว่าถ้ามองภาพแบบนี้แล้วเนี่ย
ครับ ๆ
ต่อจากเรื่องของตัว Digital Wallet มาเนี่ยเราก็มองว่าภาพของตลาดหุ้นในช่วงปลายปีต่อปีหน้าโดยเฉพาะต้นปีเนี่ยน่าจะออกมาในเกณฑ์ค่อนข้างจะดีนะครับ
อืม
ทีนี้มันมีธีมการลงทุนอะไรบ้างนะในพูดมาถึงขนาดนี้แล้วนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
สามธีมการลงทุนที่เราอยากจะให้มองเนี่ยอันที่หนึ่งเลยก็คือเรื่องของตัวการลงทุนระลอกใหม่ของประเทศไทยนะครับซึ่งในกลุ่มนี้ก็จะบวกกับกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็แน่นอนว่าอีกอันหนึ่งก็คือบวกกับกลุ่มของด้านท่องเที่ยวครับเพราะว่าอาจจะมีพวกการลงทุนในธุรกิจที่เกี่ยวกับท่องเที่ยวตามมานะครับอันที่สองก็คือเรื่องของตัวกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากการลดดอกเบี้ยนะครับในกลุ่มนี้ก็ตรงที่สุดเลยก็คือกลุ่มของทางด้าน กลุ่ม Finance ครับนะฮะพวกกลุ่มจำนำทะเบียนรถก็ดีหรือว่าเป็นกลุ่มพวกทางด้านบัตรเครดิตนะครับหรือเป็นกลุ่มเพราะว่าพวกนี้เนี่ยมีการปล่อยสินเชื่อเนี่ย แล้วก็ต้นทุนเนี่ยมันมาจากการ จากดอกเบี้ยโดยตรงเพราะฉะนั้นเวลาดอกเบี้ยลงเนี่ยต้นทุนกลุ่มนี้จะลงตรงๆเลยนะครับแต่ถามว่าเอ๊ะมันจะดีไปถึงพวกของปล่อยกู้พวกจักรยานยนต์ปล่อยรถยนต์หรือยังอันนั้นอาจจะต้องใช้ระยะเวลา
อืม
เพราะเราคุยไปในเบรกที่แล้วว่าไอ้การตอนนี้ธนาคารหรือสถาบันการเงินยังไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ในการปล่อยเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่ายอดปฏิเสธสินเชื่อเยอะมากนะครับดังนั้นกลุ่มนี้เนี่ยกลุ่มที่ได้ผลดีแรกๆก็เป็นพวกจำนำทะเบียนรถก่อนแต่ว่าพวกสินเชื่อพวกนี้อาจจะต้องใช้เวลาแล้วก็ประเด็นสุดท้ายครับผมคิดว่าก็เป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากเรื่องของตัวการกระตุ้นเศรษฐกิจภาครัฐนะซึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขึ้นค่าแรงซึ่งผมเชื่อว่ามันอาจจะดีเลย์แต่มันก็น่าจะตามมาเนี่ยนะครับแล้วก็เรื่องของตัว
ครับ อืม ครับ ครับ อะฮะ
Digital Wallet ที่ช่วยเพิ่มกำลังซื้อด้วยแล้วก็อีกหลายๆมาตรการที่จะหนุนเศรษฐกิจในช่วงต่อมาเนี่ยในภาพนี้น่าที่จะบวกครับกับหุ้นในกลุ่มของค้าปลีกนะครับกลุ่มรับเหมาก่อสร้างแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยกลุ่มพวก สื่อสารนะครับโดยเฉพาะสื่อสารขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยพอปีนี้การใช้จ่ายงบภาครัฐกลับมาเดินหน้าได้ปกติแล้วเนี่ย
ครับ อืม
ในกลุ่มนี้ก็น่าที่จะได้ผลดีตามมาครับ
อ้าว แล้วอย่างงี้หุ้น หุ้นในภาคส่วนไหนที่ควรต้องระวังคะ กลุ่มผู้ประกอบการจะได้เหมือนปรับตัวเตรียมพร้อมได้อะค่ะ
ในกลุ่มปีนี้เนี่ยผมคิดว่าที่อาจจะต้องระวังหรือมีความไม่แน่นอนเนี่ยก็คือกลุ่มที่อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับพวกอัตราแลกเปลี่ยนนะ
อ๋
อัตราแลกเปลี่ยนเงินตรา
ครับเพราะเราเห็นแล้วว่า
อ
ปีนี้สวิงมากนะครับต้นปีเราแข็งเร็วมาก
อ๋อ
อืม
พอถัดมาปุ๊บเราก็อ่อนค่าค่อนข้างเร็วเวลาที่มัน
อ่อนเลย
อืม
เปลี่ยนมากๆแบบนี้คนที่ทำเรื่องส่งออกจะมีปัญหานิดนึงครับว่าบางที manage ความเสี่ยงได้ค่อนข้างจะยากนะครับอันที่สองก็คือในกลุ่มพวกอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันก็มีปัจจัยที่ต้องติดตามนะคืออิเล็กทรอนิกส์บางตัวเนี่ยอาจจะเกี่ยวพันกับพวก เอ ไอ นะครับอย่างเช่นหุ้นเดลต้าเนี่ยแต่ว่ามันก็แพงใช้ได้เลยนะครับ
ครับ
ส่วนหุ้นตัวอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ เนี่ยอย่างเช่น ฮาน่า เค ซี อี พวกนี้เนี่ยก็กลายเป็นว่ามันก็ยังไม่ได้ดีเต็มที่สักเท่าไหร่ แล้วก็
อืม
ยังตอบยากครับว่าการย้ายฐานการผลิตนี้จะส่งผลดีกับหุ้น สอง ตัวนี้ด้วยหรือเปล่านะครับดังนั้นผมคิดว่าถ้ามองแล้วภาพของหุ้นในกลุ่มที่เกี่ยวกับการส่งออกนะครับโดยเฉพาะอะไรที่เราเป็น
อืม
supply หรือมีความเกี่ยวข้องกับจีน หรืออย่างพวกปิโตรเคมี พวกนี้เนี่ยยังต้องบอกว่ายังมีจุดที่ต้องติดตามอีกเยอะครับ
ครับก็เป็นหุ้นที่ต้องระวังกันหน่อยแล้วกันในช่วงนี้นะครับ
ใครที่ตอนนี้นะคะบอกมีปัญหาเรื่องการเพาะปลูก อยากจะได้ผลผลิตที่ดี วันนี้ทีวีไดเรกค่ะ มีตัวช่วยมาให้เป็นปุ๋ยกอแก้วไทยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นธาตุอาหารรองค่ะ ซึ่งเราสามารถไปผสมน้ำฉีดพ่นตามใบดอกและผลได้เลยนะคะ ซึ่งขนาดแบบน้ำนะคะ ห้าร้อยมิลลิลิตรเนี่ยสามารถผสมน้ำได้ หนึ่งพัน ลิตร ส่วนถ้าเกิดเป็นแบบซองค่ะ ก็ใช้งานง่ายเหมือนกัน ฉีกซอง หนึ่งซองนะคะ สามารถผสมน้ำได้ หนึ่งร้อย ลิตรค่ะ แล้วก็ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ ยี่สิบ ไร่ในการฉีดพ่นได้เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะเขาจะไปช่วยในการสังเคราะห์แสงให้พืชมีใบสีเขียวมากขึ้น แล้วก็มีความแข็งแรงมากขึ้นด้วย วันนี้ใครสนใจนะคะ อยากได้ข้อมูลสินค้าเพิ่มเติม หรือโปรโมชั่นสุดพิเศษจากทาง ที วี Direct นะคะ สามารถโทรเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์นี้ ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง แปด หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ ช่วงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราพักกันแป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าจะกลับมาติดตามกันค่ะ
มีความเป็นไปได้คุณทรัมป์เองเนี่ยจะขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากจีน
ครับ
ครับซึ่งปกติตอนนี้ก็ค่อนข้างจะสูงอยู่ระดับหนึ่งแล้วนะครับ สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เนี่ยแต่คุณทรัมป์บอกว่าคุณทรัมป์จะเอาตัวนี้ขึ้นไปถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
หกสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อใช
เล่ย
นะฮะต้องต้องบอกว่าพอเป็นแบบนี้เนี่ยตอบยากว่าจริงๆแล้วมันจะดีหรือไม่ดีกับเรา
ครับ ครับ
ครับ
รายการปากท้องคนไทย Easy Econ ชาวบ้านรู้เรื่อง สำล้อเครื่องเข้าใจ เล่าข่าวเศรษฐกิจ ดูแลปากท้องคนไทย ออกอากาศทางททบ ห้า ทุกวันจันทร์ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา
การเตือนภัยเรื่องของภัยพิบัติของประเทศไทยเนี่ย
ต่อไปนี้ภัยพิบัติของโลกมาบ่อยขึ้นถี่ขึ้นเจาะจงกับพื้นที่มากขึ้น